ฟื้นคืนชีพเสื้อผ้าในตำนานราชินีลูกทุ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะพาย้อนดูแฟชั่นสุดล้ำในอดีตที่เคยสวมใส่ร้องเต้น
ของ ชุด
และถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่ทิ้งไว้ให้ลูกชายคนเดียวก็คือพี่เพชรพุ่มพวงก่อนหน้านี้พี่เพชรเคยส่งชุดของแม่ผึ้งมาให้สยาโมทำคอนเทนต์แล้วหนึ่งครั้งนะคะ
นั่น ค่ะ
ถ้าใครจำรอบนี้พี่เพชรบอกว่าไปได้เสื้อผ้ามาเพิ่มค่ะ
และได้
ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นในรายการต่างๆ ซึ่งพี่เพชรก็บอกสยาโมว่าอยากจะให้ชุดนี้กลับมาดูมีชีวิตอีกครั้งให้เห็นชุดในลักษณะที่ไม่ใช่หุ่นค่ะ
ต่าง อยากจะ
แต่ว่าเป็นคนมาสวมใส่จริงๆก็ขอบคุณพี่เพชรมากๆอีกครั้งค่ะที่เลือกสยาโมเริ่มกันที่ชุดแรกค่ะ
ซึ่ง มา
ชุดสีม่วงตัวนี้นะคะจำได้ไหมคะว่าชุดสีม่วงนี้แม่ผึ้งเนี่ยเคยใช้ร้องเพลงหรือว่าเคยออกรายการไหนเลยก็คือรายการจันทร์กระพริบค่ะ
มีใคร เฉลย
ที่เป็นเมดเล่เพลงเร็วนะคะ
หล่อจัง หล่อจริง
detail ชุดนะคะ เปลี่ยนไปจากตอนนั้นก็คือเหมือนจะปักตรงแถบกางเกงเพิ่มเวลานะคะทำให้ชิ้นส่วนตรงคอค่ะหายไปนะทุกคนก็หาไม่เจอเหมือนกันค่ะว่าหายไปไหนนะหาสร้อยคอที่คล้ายๆมาสวมใส่แทนนะคะว่าของจริงสวยมากและผ้าก็ดีมากด้วยค่ะทุกคนใส่ก็แอบขนลุกอยู่เป็นครั้ง
และด้วยการ ซึ่งพี่เพชร ก็เลย จะบอกว่า ตอน